อ่าคำถามถัดมานะครับ ฝึกจิตใจอย่างไรไม่ให้ overtrade หรือโลภครับ อืม ฝึกจิตใจอย่างไรไม่ให้ overtrade หรือโลภครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ผมอธิบายให้ฟัง ความโลภเนี่ยไม่ใช่สิ่งไม่ดี ทุกคนต้องโลภหมด ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะบริหารความโลภนั้นเนี่ยยังไง ผมยกตัวอย่างให้เป็นให้เป็นอย่างนี้ สมมุติว่าผมมีผมมีที่แปลงหนึ่งนะ อันนี้เป็นที่แปลงหนึ่งนะครับ ที่แปลงเนี้ย ตอนนี้มันมีกฎหมายว่าห้ามเปิดร้านกาแฟเด็ดขาดนะ แล้วที่แปลงเนี้ยนะครับ ตั้งอยู่ในชุมชนที่เป็น Beverly Hills ตั้งอยู่อารมณ์แบบกลางทองหล่อบ้านเราอะนึกภาพง่ายๆกลางทองหล่อบ้านเราอะที่เป็นคนรวยเยอะๆนะครับ แต่มีกฎหมายข้อหนึ่งว่าห้ามเปิดร้านกาแฟเด็ดขาดนะครับ ห้ามเปิดร้านกาแฟนะ แล้วก็อะไรอ่ะ อ่า คนที่อยู่แถวนั้นนะครับ นอกจากห้ามเปิดร้านกาแฟแล้วเนี่ย เปิดโรงเรียนสอนชิมกาแฟได้ แต่ห้ามเปิดร้านขายกาแฟเด็ดขาด เพราะงั้นคิดภาพเซียนปะเซียนถูกปะยังไงก็อยากกินกาแฟอ่ะ ยิ่งห้ามยิ่งยุอ่ะคือทำไมมึงถึงห้ามกูกินกาแฟอ่ะ กูอยากกินอ่ะทำไมอ่ะเนอะนึกออกไหมครับ แล้วเป็นอย่างนี้มามาเป็นยี่สิบปี อยู่ดีๆนะ รัฐบาลประกาศออกมาตุ้ม อ้าว เราเปิดร้านกาแฟได้ละนะครับ เพราะงั้นผมก็แต่มีข้อแม้ว่าการเปิดร้านกาแฟเนี่ยสามารถเปิดได้ที่ที่แปลงนี้ที่เดียว เพราะว่าอาจจะเป็น restricted area ของเขาอาจจะเป็นที่กฎหมายอะไรของเขาก็ว่าไป เพราะงั้นผมก็เปิดร้านกาแฟละที่นี่นะครับ คิดภาพยังไงยังไงธุรกิจนี้แม่งดูได้แน่ๆถูกปะกำไรแน่ๆถูกปะเน้นๆด้วยเราเยอะด้วยนะครับ เปิดร้านกาแฟวันแรกเนี่ยนะครับ เปิดร้านเล็กๆนะ วันแรกเนี่ยเราเตรียมเตรียมกาแฟไว้แค่ประมาณร้อยแก้ว เพราะว่าร้านเราเล็กๆเราเพิ่งเริ่มทำนะครับ ปัญหาคือคนแม่งเข้ามาหนึ่งล้านแก้ว ออเดอร์เข้ามาหนึ่งล้านแก้ว เอาดิ ไม่โลภดิ เอาดิ ไม่โลภ ไม่โลภเลย ต่อให้ไม่โลภเลยอ่ะทำแม่งวันละร้อยเนี่ย วันละร้อยแก้วเนี่ยทำไปเรื่อยๆเนี่ยวันละร้อยแก้วทำไป แต่มีออเดอร์วันละล้านแก้วนะทำไปเลยวันละร้อยแก้ว นึกออกไหมครับ เพราะงั้นอันเนี้ยมึงใช้ความโลภผิดวิธี ผิด timing จังหวะเนี้ยมึงยังไงยังไงเขาสั่งวันละล้านแก้ว ยังไงยังไงเองก็ต้องเปิดร้านกาแฟไงก็ต้องขยายสาขาไงก็ต้องทำร้านวันละล้านแก้วให้ได้ เพราะงั้นตรงเนี้ยโลภเนี่ยไม่ผิด นึกออกยัง นึกออกยัง เพราะงั้นความโลภตรงนี้ไม่ผิดเลย ผมไม่เคยว่าเลยไม่ผมผมไม่เคยว่านักเรียนเลย ถ้านักเรียนจะโลภในใน cycle แบบนี้ ในจังหวะที่ต้องต้องทำเพราะงั้นหลักการในการทำธุรกิจนะครับ All in ในจังหวะ ที่ควร all in ถอยในจังหวะที่ควรถอย นึกออกไหมครับ จังหวะร้านกาแฟจังหวะเนี้ยยังไงยังไงเป็นผมนะผมใส่หมดแม็กผมกดหมดหน้าตัก ผมไม่เรียกว่าโลภด้วยผมถือว่าถ้ากูถ้ากูกดไม่หมดแม็กเนี่ย มึงเรียกว่าหมาได้เลยจังหวะเนี้ยจงเป็นจังหวะที่แม่งต้อง all in อ่ะต้องเข้าอ่ะนะครับ เพราะงั้นจะพลาดจะไม่พลาดเนี่ยไม่สนใจแล้วค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่งนึกออกไหมครับแต่ว่า ถ้าเป็นสายหนูนักเรียนที่เป็นสายหนูเนี่ยเขาจะรับความเสี่ยงไม่ได้ เพราะงั้นเขาจะมองว่าเอ๊ะจังหวะนี้แม่งเสี่ยงเสี่ยงบ้าอะไรได้ออเดอร์วันละวันละล้านแก้วมึงทำไปวันละวันละร้อยแก้วเนี่ยอันเนี้ย ถ้า ถ้ามึงจะประหยัดอดออมอย่างนี้ก็แล้วแต่มึงเถอะ <laughs> แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแต่จังหวะนี้ยังไงก็ต้องใส่นึกออกไหมครับในจังหวะกราฟก็เหมือนกันเพราะงั้น จังหวะนั้นเนี่ยผมเรียกว่าผมไม่ได้เรียกว่าความโลภผมเรียกว่าจังหวะที่ ธุรกิจมันพีคมันเป็นจังหวะที่ตีเหล็กตอนร้อนๆมันจะเป็นจังหวะที่ต้องใส่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นในกราฟยกตัวอย่างเช่น เอาบิตคอยก็ได้ครับบิตคอยก็ได้ ยกตัวอย่างเป็นตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยภาพเนี้ยเรามีขาลงมาหนึ่งชุดเห็นไหมครับเป็นขาลงไหม ขาลงเนี่ยนะครับ ขาลงปั๊บนี่ดาวไม่เสียนะดาวไม่เสียยังยังไม่สวนผมผมไม่ซื้อไม่เสียไม่ไม่สวนแต่เรารู้ว่า เขามีอาการ kill trend หนึ่งตัวถูกไหมครับ เพราะงั้นตรงเนี้ยผมไม่สนใจดาวไม่เสียผมผมยังไม่เข้ารอก่อนใจเย็นอันนี้ดาวเริ่มเสียละ เห็นไหมครับแท่งนี้ก็ได้เนี่ยแท่งเนี้ยผมจำได้แม่นเลยผมเห็นผมผมเห็นคาตาเลย ผมตั้งออเดอร์ไว้ตรงเนี้ยของ Binance เนี่ยผมตั้งออเดอร์ไว้ตรงนี้แถวๆนี้เลยนะตั้งนี้นะแม่งเกี่ยวมาสะบัดนิดเดียวตรงเนี้ย เกี่ยวมานิดเดียวเงี้ยเงี้ยเงี้ย แท่งนี้ป่าวะไม่ใช่แท่งนี้เอาอีก cycle หนึ่ง cycle cycle นี้ cycle นี้ น่าจะเป็นตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ให้ให้มันขึ้นไปก่อนนี่ขึ้นไปตรงนี้จำได้แม่นเลยตั้งออเดอร์ใน Binance เนี่ยตั้งไว้ตรงนี้ตั้งตรงนี้เลยตั้งตรงนี้เลยนะครับ ราคาสะบัดไปโดนตรงเนี้ยเกี่ยวเนี่ยปั้งนะ ไอ้เข็มเนี่ยมันโดนแต่ออเดอร์ที่ตั้งไว้เนี่ยไม่ได้ไม่โดนแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้จำได้แม่นเลยทำไมไม่โดนแล้วตรงนี้ผมก็ เอ๊แต่มันจังหวะชัวร์จังหวะขึ้นแน่ๆแล้วก็เราก็ รอให้ดาวมันเสียสักตัวหนึ่งก่อนอย่างนี้ดาวมันเสียถูกไหมครับแถวๆนี้ดาวมันเสียให้ดาวมันเสียสักแท่งหนึ่งก่อนนี่ดาวมันเสียละเนี่ยเป็นจังหวะแรกหมด max กด all in ยังไงก็ win นะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยกดหมด max ยังไงก็ win เห็นไหมขึ้นไปละ new high ไปละเนี่ยออเดอร์อยู่ข้างล่างทุนโคตรสวยเห็นไหมอันนี้นี่ราคาปัจจุบัน เห็นไหม นะครับแต่ว่าการจะกดหมด max อย่างนั้นได้สิ่งที่เองต้องมีนะครับที่สำคัญเลยก็คือความรู้ นะครับอันนี้คือ knowledge นะครับเมื่อกี้เป็นการ kill trend ถูกไหมของ NOP สาม Dow Theory ของ Basic นะครับใครๆก็รู้ของ Basic นะครับนี่ Dow Theory นะ แล้วก็ข้อที่สองสิ่งที่ต้องมีเลยคือ experience นะครับประสบการณ์ input นะครับเท่ากับ output นะ input เท่ากับ output หมายความว่าอะไรนะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็น system เป็นระบบนะ เอ็งใส่ input เข้าไปในกระบาลเท่าไหร่นะครับ เอ็งก็มี output มากเท่านั้น อย่างจังหวะเนี้ยของคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เล่นตอนดาวเสีย ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์นะ ตรงนี้เขาจะมองว่าเสี่ยงมาก นะครับ ในมุมมองนักเทคนิคระดับเซนเซียน เราจะบอกว่าอันนั้นคือ newbie คนที่มองว่าเสี่ยงมากอันนั้น newbie ถ้าคนเล่นเทคนิคระดับแบบเซนเซียนหรือว่าเล่นแบบประสบการณ์เป็นเป็นล้านล้านชั่วโมงนะ จังหวะนี้เขายอมแลกหมดทั้งหน้าตัก แต่ขึ้นอยู่กับว่า เอ็งชัวร์แค่ไหน เอ็งใช้ดาว cycle ไหนนึกออกไหมครับ เพราะงั้น บางทีมันมีจังหวะพลาดไปใช้ดาวผิดดาวอะไรเงี้ยแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนเห็นปะแต่เมื่อกี้มันเป็น NOP สาม มัน kill trend มาก่อนลงยังไงมันก็ชัดอยู่แล้วว่าเป็น อี โอ ที นะครับ อันนี้มันชัดมาก นะ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ เห็นไหมครับ เพราะงั้นถ้าชั่วโมงบินน้อยมองว่าเสี่ยงได้ไม่ซีเรียสเพราะว่าเขาชั่วโมงบินชั่วโมงบินน้อย แต่ถ้าชั่วโมงบินมากๆแล้วเองมองว่าเสี่ยงอันนั้นคือผิดละ เหมือนทำร้านกาแฟเมื่อกี้นะครับ จังหวะถ้ามันชัวร์มาก ไอ้จังหวะชัวร์ไม่เท่าไหร่นะ เองต้องรู้ตัวเลยนะว่าจังหวะนี้มันชัวร์ เพราะงั้นการมองออกมามองไม่ออกมันขึ้นอยู่กับคนแค่นั้นเอง ขึ้นอยู่กับว่าเองมองออกมองไม่ออกแค่นั้นเองจบๆนะครับง่ายๆ ถ้ามองไม่ออกก็นั่งดูไปนั่งดูไปก่อน ขึ้นอยู่กับ step ขึ้นอยู่กับ จิตใจนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมไม่เรียกว่า overtrade ไม่เรียกว่าโลภด้วย เรียกว่าเองสมศักดิ์ศรี ถึงแม้ว่ามันจะล้างพอร์ตเลยเองตายไปในตำแหน่งเมื่อกี้ ผมเรียกว่าสมศักดิ์ศรีครับ ไม่เรียกว่าโลภนะครับ โลภคือเป็นอย่างนี้ โลภคือ โลภคือนะ โลภคืออย่างนี้ อ่า ราคาวิ่งลงมางี้ถูกปะแล้ววิ่งลงต่องี้ถูกปะ แล้วเองสวน buy ไปงี้ สมมติเองสวน buy เข้าไป ราคา new low สวน buy ใหม่ ราคา new low สวน buy ใหม่ ไอ้ buy สามไม้แรกตอนมีกระตังเนี่ย อันนี้ไม่มีทาง fear อันนี้โลภอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนไม้ที่สี่เนี่ย ตอนมันเริ่มลบไปเรื่อยๆ เราจะนั่งสังเกตว่า ไอ้เชี่ยกูผิดทางปะวะ อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าโลภ นะครับเขาเรียกเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าผิดทาง นะ เพราะงั้นสามไม้แรกเนี่ยยังยังไงก็โลภ ไม้หลังๆเนี่ยเรียก fear ได้ปกติ นะครับ แต่กว่าจะรู้ว่า fear แล้วก็สวนมาหลายเทรนด์แล้วถูกปะนั่นแหละ เพราะงั้นเราจะไม่มีการให้เอา เงินมาเพื่อลดเพื่อทำแรงสวิง เติมเงินแค่ cut loss เดียวพอ นะครับ โดน cut loss แล้วค่อยเติมใหม่ อย่าเติมอย่าเติมเพื่อเผื่อแรงสวิง ไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นกัน เปลืองตังค์ที่สุดนะครับ นะแล้วแต่คนนะ ถ้ามาถ้าบางทีเรามือใหม่เราเป็น newbie อาจจะทำงั้นก็ได้นะครับ สมัยผมเป็น newbie ผมก็ทำอย่างนั้น นะครับ แต่นั่นคือ newbie เมื่อโอ้โหเกือบสิบห้ายี่สิบปีแล้วนะ นานมากแล้วนะครับ นะ ฝึกจิตใจไม่ให้ overtrade ยังไง มันแล้วแต่ครับคำว่า definition คำว่า overtrade แต่ละคนนี่แม่งไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยกดหนึ่งร้อยเหรียญ เติมเงินหนึ่งร้อยเหรียญกดเข้าไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันเนี้ยเขาเรียกเขาเรียก overtrade ละบางคน หนึ่งพัน กดไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เขาเรียก overtrade ละนะครับแต่บางคนเนี่ยสิบสามเหรียญ กูกดไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กูไม่เรียก overtrade อันเนี้ยเรียกจุดเข้าตามปกติ พอสิบสามเหรียญเล่นได้ไหมโถเยอะแยะ โถเลยแหละ โถเยอะแยะอ่ะเข้าไปดูให้อ่ะ กดไงวะ อ่ะเข้าไปดูให้ YouTube เหมือนเขาส่งเมลมาว่าห้ามเปิดหลังบ้านเนี่ย เนี่ย โอ overtrade ปะอันนี้ก็ไม่ใช่ overtrade ครับ เข้าปกตินี่เข้าปกติเลยเนี่ยแต่ผมให้ดูเงินน้อยๆให้เนี่ยเก้าสิบแปดเหรียญเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง overtrade ปะ แล้วแต่แล้วแต่คน skill มากก็ไม่ overtrade skill น้อยก็ overtrade ครับสามสิบสามเหรียญนะนี่คือสามสิบสามเหรียญนะสามสิบสามเหรียญเข้า ศูนย์จุดหนึ่ง จะหมด max แล้วปะ เรียกว่า overtrade ปะไม่ครับแล้วแต่ skill skill มากก็ ก็ไม่ใช่ overtrade skill น้อยก็ overtrade ได้ครับเนี่ยสามสิบสามเหรียญขึ้นไปหมื่นกว่าบาท แล้วแต่แล้วแล้วแต่ skill แล้วแต่แล้วแต่ความรู้เมื่อกี้มันถึงต้องใช้สองอย่างไง ใช้ knowledge หนึ่งอันแล้วก็ใช้ประสบการณ์หนึ่งอันสีแดงยอดถอนนะ นะครับนี่ถอนให้ดูเห็นไหม เข้าไปดู short กันเยอะๆด้วยนี่แม่งไม่กี่วิวเองเนี่ย ถึงร้อยป่ะเนี่ยหกสิบสองวิวเจริญ <laughs> ไม่เป็นไรทำขำๆเก็บไว้นะครับไอ้สามสิบวิวช่วยกันดูด้วยช่วยกันปั๊มวิว ปั๊มวิวปั๊มได้ครับปั๊มได้เลย อ้าวกดไลค์อยู่แล้วอ้าวกดเข้าไป <laughs> แต่ไม่จำเป็นต้องปั๊มหรอกนะครับเอาไว้อย่างนี้แหละช่องเราให้คนน้อยๆดี คนดูน้อยๆดีแล้วนะครับอยู่กันอย่างนี้แหละ นะเพราะของเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่สองร้อยเหรียญขึ้นหนึ่งล้านบาท เห็นไหม อ่ะเดี๋ยว portfolio ให้ดู ใช่ปะสองร้อยเหรียญปะตรงไหนว่า deposit นี่ deposit สองร้อยเหรียญเห็นไหมครับอันนี้ withdraw มาแล้วหนึ่งล้าน เห็นไหมครับ อันนี้ ใช่ปะอ่าอันนี้กดให้ดูนี่พอร์ตจริงนะอันนี้อันนี้พอร์ต real นะนี่พอร์ต real หกแปดศูนย์นี่พอร์ต real นะครับอันนี้ gain เห็นไหมก็ เรียกว่าเรียกว่า overtrade ปะล่ะ ไม่รู้ครับแล้วแต่ skill skill มากก็ไม่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ overtrade นะสองร้อยเหรียญถ้าถ้าจะ ถ้าจะสองร้อยเหรียญขึ้นล้านแล้วยอมโดนหาว่า overtrade ไหม ยอมโดนหา overtrade อ่ะผมยอม <laughs> แล้วแต่คนนะครับก็ ถ้าถ้าขึ้นล้านก็เอาไปทำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับถามว่าอันนี้อันนี้อันนี้บวกประมาณล้านล้านกว่าบาท นะครับ interest ที่น่าจะเป็นค่า swap ป่ะ ดอกเบี้ยมั้งค่า swap สักอย่าง swap แพงเนอะ <laughs> แพงแพงค่า swap นะครับอันนี้ monthly daily อะไรอย่างงี้ทำวันร้อยจริงๆอันนี้มันวันละร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอดีว่ามัน ตอนบันทึกมันบันทึกน้อยนะครับ ทันไหมอ่า เห็นยังนะ แต่รู้สึกสมัยก่อนอ่ะผมยังทำแบบอัดคลิปไม่เป็นไงก็เลยทำทำในพอร์ตไม่เป็นเลยเลยไม่ทำให้ดูนะครับตอนนี้เริ่มทำเป็นละเริ่มเรียนรู้เทคโนโลยีละ <laughs> นะ นะครับอันนั้นก็เรียกว่า overtrade นะเพราะงั้นโดยสรุปง่ายๆคำถามนี้ฝึกจิตใจอย่างไรไม่ให้ overtrade ครับ ง่ายมากครับขึ้นอยู่ความมั่นใจ นะครับมั่นใจแล้วต้องมีประสบการณ์ด้วยนะว่าว่าว่านั้นเคยเคยกำไรถ้าไม่มีประสบการณ์แล้วไปมั่นใจอยู่ดีแม่งมันอกมันหน้ามาที่ครั้งแรกเนี่ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้น overtrade นะครับ นึกออกยัง อย่างจังหวะยกตัวอย่างอย่างกราฟปัจจุบันก็เหมือนกัน อย่างทองคำในราคาปัจจุบันเนี้ย นะครับ อันนี้มันยังขึ้นอยู่ถูกไหมเราก็มอง buy ตามดาวทอง ทองเรามองขึ้นตั้ง ตั้งนานแล้วนะผมแปลกใจมากทำไมคนส่วนมากตกรถ ใช่ไหมอันไหนวะ อันนี้ปะ ใช่ไหมที่มีกราฟ ใช่ป่าวะเดี๋ยวนะขอดูทองก่อนนี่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  นี่ ทองอันนี้อันนี้อันนี้ลงวันที่เท่าไหร่อะ ลงตั้งแต่เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว ก็เกือบเดือนแล้วอะนะครับ เรามองขึ้นถูกปะเนี่ย เรามองขึ้นแล้วเรามอง buy ตรงนี้ด้วย มอง buy ไปเอาแนวต้านก่อนแถวนี้นะครับซึ่งถ้าโครงสร้างมันมันอ่อนค่อยมองลงถ้าโครงสร้างมันแข็งก็มองขึ้นแต่ตอนนี้เรามอง buy ขึ้นไปนะครับผมแปลกใจมากเลยทำไม มึงตกมึงตกรถกันได้ยังไง อันเนี้ย cycle เนี่ยเรามองตั้งแต่ตั้งแต่แท่ง doji อันนี้คือเมื่อสาม week ที่แล้ว cycle เนี่ยวิ่งไปแล้ว หนึ่งหมื่น pip โดยประมาณนะครับเพราะงั้น หนึ่งหมื่น pip เนี่ยเองต้องมีเงินเก็บกันแล้วดิล็อตนึงอ่ะต้องมี สามแสน แล้ว ถูกไหมครับถ้ากำไรน้อยกว่า สามแสน นี่คือแม่งผิดปกติมาก คลิปครูบาอาจารย์ก็มีว่ามองขึ้น ดาว theory ก็มีทฤษฎีก็มีแต่มึงตกรถกันที่ cycle นี้ มันแปลกใจมากนะครับ จริงจริงๆนักเรียนที่มีของเนี่ยประมาณครึ่งห้องมีออเดอร์ถือยาวตั้งแต่ข้างล่าง ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีประมาณครึ่งห้อง แล้วตรงเนี้ยผมจำได้ว่าอันนี้เรียนเทรดสดแล้วผมยัดออเดอร์ใส่มือเข้าไปเลยอะทั้งห้องนะครับแล้วแม่งก็ ที พี ตรงนี้ ที พี ตรงนี้ <laughs> แม่งเจ๋งมาก อีกอันนึงคือตรงแถวๆนี้แถวๆนี้อันนี้มีเรียนมีเรียนเทรดสดอีกวันหนึ่งของอีกอีกอีกคลาสหนึ่ง แม่งก็เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ ที พี ตรงนี้ อ่าเจ๋งบัลละ อีกอันนึงรู้สึกว่าน่าจะเป็นแถวๆนี้ นะครับผมยัดออเดอร์ใส่มือเลยแล้ววาง buy stop ให้ด้วยแล้วมันก็ ที พี กันตรงนี้มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร <laughs> งงมากเป็นอะไรทำไมมึงขี้ panic อะไรกันขนาดนั้นถือยาวครับถือยาวจนกว่าดาวจะเสีย ง่ายๆก็วาง cut loss วางอะไรตรงนี้ออเดอร์ข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้มีจุดเข้าอันนี้ entry Entry มาข้างล่างถูกเปล่าก็วาง เอส แอล วางอะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็เบิ้ลไปเรื่อยๆจนกว่าดาวมันจะเสีย ดาวเสียก็เมื่อไหร่ก็ยอมเผื่ออาจจะมี new high ด้วย ย่องมาขึ้นต่อมี new high อะไรเงี้ย ก็ซื้อไปก่อน ไม่เป็นอะไรมึงทำไมตกรถกันแปลกมากนะครับ เป็นเป็น cycle ที่แปลกสุดที่เคยเห็นมา อุตส่าห์อุตส่าห์อันนี้ก็มองขึ้นให้เนี่ยขีดลูกศรขึ้นเนี่ยขึ้น เปิดเสียงมาไงก็มองขึ้นมองขึ้นไปก่อนเนี่ย เขียนเลขด้วยสองศูนย์สองห้าเนี่ย ตกรถได้ไง มันแปลกมากนะครับ <laughs> นั่นแหละถึงต้องถึงต้องบอกไงว่าอยู่ที่ อี เอ็กซ์ พี เก็บเวลมาเปล่า เก็บเวลมาก็ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ทันไหมอ่ะตัดตัดเดี๋ยวตัดคลิปก่อน คลิปมันยาวไปแล้วนะครับ ไปละ